สวัสดีครับ พบกับ Legal iNDy VARiETY นะครับ คลิปนี้นำเสนอหลักกฎหมายปกครองครับ เกี่ยวกับพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายกลางในการที่จะพิจารณาเกี่ยวกับการดำเนินการหรือกระบวนการใดๆ ก่อนออกคำสั่งทางปกครองครับ ว่านอกจากจะต้องดูกฎหมายที่เป็นฐานอำนาจในการออกคำสั่งแล้ว ตัวเจ้าหน้าที่ครับจะต้องดูพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ควบคู่ไปด้วย เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เจ้าหน้าที่กระทำลงไปแล้ว ผลิตผลที่ได้คือคำสั่งทางปกครอง จะต้องดูพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองประกอบด้วย ไม่สนใจความใหม่ความเก่าของกฎหมาย ทั้งนี้ดูที่มาตรา สาม แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองครับ บอกว่าวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองก็คือกระบวนการต่างๆ ก่อนที่จะออกคำสั่งทางปกครอง รวมถึงกระบวนการใดๆที่อยู่ภายใต้พระราชบัญญัตินี้นะฮะ เขาบอกว่าให้เป็นไปตามกฎหมายฉบับนี้ เว้นแต่ว่ามีกฎหมายใด คำว่ากฎหมายใดในที่นี้หมายถึงกฎหมายที่เป็นฐานอำนาจหรือให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการออกคำสั่งทางปกครองครับ กฎหมายใดนั้นกำหนดวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเรื่องใดไว้โดยเฉพาะและมีหลักเกณฑ์ที่ประกันความเป็นธรรมหรือมีมาตรการในการปฏิบัติราชการไม่ต่ำกว่าหลักเกณฑ์ที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ จึงค่อยไปใช้กฎหมายที่เป็นฐานอำนาจในการออกคำสั่งทางปกครอง ไม่ต้องมาใช้วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ดังนั้นหน่วยงานทางปกครองจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เป็นฐานอำนาจ และก็ดูกฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองควบคู่ด้วยว่าหลักเกณฑ์ความเป็นธรรมหรือมาตรฐานในการปฏิบัติราชการอะไรสูงกว่ากันถ้ากฎหมายที่เป็นฐานอำนาจคือกฎหมายใดเนี่ยนะครับ ต่ำกว่าพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองก็ไม่เข้าข้อยกเว้นที่จะไม่ปฏิบัติตามวิปกครอง ผมถึงเรียกสั้นๆว่าวิปกครองนะ พรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยนะครับ ถ้าต่ำกว่านะก็ต้องมาใช้วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง เพราะถือว่าไม่เข้าข้อยกเว้นนะครับ หลักประกันความเป็นธรรมดูใคร ประกันความเป็นธรรมให้กับใคร ให้กับคู่กรณี คู่กรณีคือใครก็คือผู้ที่จะอยู่ในบังคับคำสั่งทางปกครองนั่นเองนะครับ สรุปสั้นๆ เว้นแต่กรณีขั้นตอนและระยะเวลาอุทธรณ์หรือโต้แย้งที่กำหนดในกฎหมายหมายความว่ากฎหมายที่เป็นฐานอำนาจนะ มีกฎหมายที่เป็นฐานอำนาจนะครับในการออกคำสั่งทางปกครองกำหนดขั้นตอนและระยะเวลาอุทธรณ์ไว้ก็ให้ไปใช้ตัวนั้นเลย กฎหมายที่เป็นฐานอำนาจเลย ไม่ต้องมาสนใจหลักประกันความเป็นธรรมหรือมาตรฐานในการปฏิบัติราชการไม่ต้องมาสนใจนะครับ ไม่ต้องมาสนใจ ดังนั้นจะนำมาตรา สี่สิบสี่ สี่สิบห้า มาใช้กับการอุทธรณ์ก็คืออุทธรณ์เนี่ยมาตรา สี่ สี่สิบห้า เนี่ยเป็นเรื่องของการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครอง จะนำมาใช้เฉพาะกรณีที่ปรากฏว่า กฎหมายที่เป็นฐานอำนาจนั้นนะครับคือกฎหมายใดเนี่ยเพียงแต่บอกไว้ว่าให้เจ้าหน้าที่มีอำนาจในการออกคำสั่งทางปกครองแต่ไม่ได้บอกว่าอ้าวถ้าไม่เห็นด้วยกับคำสั่งทางปกครองให้คู่กรณีสามารถโต้แย้งหรืออุทธรณ์กับใคร แบบนี้นำมาตรา สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนำมาใช้นะครับยกตัวอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างเช่นมาตรา สิบสอง พรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ครับกฎหมายเขียนแต่อำนาจของเจ้าหน้าที่ในการออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน อันเนื่องมาจากการกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง นะครับ กฎหมายเขียนเพียงแค่ให้อำนาจเท่านั้นแต่ไม่ได้บอกว่าอ้าวพอออกคำสั่งแล้วไม่เห็นด้วยจะทำยังไงแบบนี้ครับถือว่าไม่มีกฎหมายกำหนดขั้นตอนและระยะเวลาอุทธรณ์ไว้ตามมาตรา สาม วรรคสอง ดังนั้นจะต้องไปเอามาตรา สี่สิบสี่ มาตรา สี่สิบห้า เกี่ยวกับขั้นตอนและระยะเวลาอุทธรณ์มาใช้ นะครับก็คืออุทธรณ์ภายใน สิบห้า วันแล้วก็ ขั้นตอนการพิจารณาอุทธรณ์อุทธรณ์แบบสองชั้นนะครับอย่างไรเดี๋ยวผมทำคลิปแยกต่างหากไว้แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไป คลิปนี้จะนำเสนอเป็นกรณีปลัดครับ ทะเลาะกับนายกผมเคย รับฟังทางวิทยากรหรือผู้รู้หรือกูรูหรือความเห็นทางกฎหมายวันนี้ผมเห็นคำพิพากษาที่ วินิจฉัยโดยแจ้งชัดแล้วกรณีที่บอกว่าถ้าปลัดทะเลาะกับนายกปลัด ทะเลาะกับ นายกทะเลาะกับผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับถ้าจะต้องดำเนินการเกี่ยวกับการออกคำสั่งทางปกครองไม่ว่าจะเป็นลงโทษทางวินัยเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับคำสั่งทางปกครองที่เป็นคุณหรือเป็นโทษเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคำสั่งทางปกครองทั้งสิ้นนะครับ ถ้าจะ กระบวนการในการออกคำสั่งเนี่ยมีผู้แนะนำหรือน่าจะมีหนังสือด้วยนะซักซ้อมว่าให้นายกเนี่ยมอบให้รองนายกในการพิจารณาหรือออกคำสั่งแทนนายกนะครับไม่ต้องเสนอผู้กำกับดูแลไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับดูแล ในฐานะที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดหรือกนะครับแล้วแต่ว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องใดนะครับ ประเด็นก็คือว่ามันมีคำพิพากษาศาลปกครองครับก็คือมีข้อขัดข้องครับในการพิจารณาทางปกครองตามมาตรา สิบหก อันเนื่องมาจากกรณีอันเนื่องมาจากว่ามีสภาพร้ายแรงอันอาจทำให้การพิจารณาทางปกครองไม่เป็นกลาง ในคดีพิพาทดังกล่าวครับเป็นกรณีที่ ปลัดไม่ได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือน ปรากฏว่านายกได้มอบให้รองนายกเป็นผู้ประเมินการปฏิบัติราชการ นะครับเป็นไปตามคำปรึกษาหรือคำแนะนำหรือหนังสือแจ้งเวียนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือนายกไม่ประเมินเองนายกมีเหตุขัดแย้งกับปลัดซึ่งเหตุขัดแย้งดังกล่าวศาลบอกว่าถือว่ามีสภาพร้ายแรงอันอาจทำให้การพิจารณาไม่เป็นกลางนะครับเนื่องจากว่ามีการตั้งกรรมการสอบวินัยมีการกลั่นแกล้งกันแล้วปรากฏว่านำเสนอปเนี่ยหรือผู้กำกับดูแลนะปรากฏว่า เขายุติเรื่องทั้งหมดเลยก็แสดงว่ามีปัญหาภายในกันไม่ไม่ถูกกันปลัดกับนายกนายกก็เลยฮิถ้ามีเหตุแบบนี้ก็เลยไม่พิจารณาเองครับแต่มอบอำนาจหรือมอบหมายให้รองปลัดมาเป็นผู้ออกคำสั่งหรือประเมินเองครับ แบบนี้ถือว่าความไม่เป็นกลางนั้น ถูกขจัดหรือถูกดำเนินการถูกต้องแล้วหรือไม่ ซึ่งกรณีนี้นะครับถ้ามีเหตุสภาพร้ายแรงไม่เป็นกลางเนี่ยจะต้องรายงานผู้บังคับบัญชาครับ จะต้องรายงานผู้บังคับบัญชาขึ้นไปว่าเฮ้ยเรื่องนี้จะต้องเอายังไงต่อจะต้องดำเนินการตามมาตราสิบหกวรรคสองว่ารายงานผู้บังคับบัญชาถ้าผู้บังคับบัญชาไม่มีก็ให้รายงานผู้กำกับดูแลครับว่าจะมีการสั่งการอย่างนี้อย่างนี้อย่างไรให้ทำต่อหรือว่าให้ใครมาดำเนินการแทนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปตามกระบวนการแต่ในกรณีนี้ไม่มีการเสนอให้ผู้กำกับดูแลในฐานะในฐานะผู้บังคับบัญชาเหนือตนขึ้นไปพิจารณาครับ แต่ได้มอบให้รองนายกเป็นผู้ดำเนินการประเมินหรือออกคำสั่งไม่เลื่อนขั้นเงินเดือน นะครับหรือประเมินให้ได้คะแนนอยู่ในระดับปรับปรุงครับในคดีนี้นะครับศาลท่านบอกว่ารองนายกครับ ถูกแต่งตั้งโดยนายกโดยหลักความไว้วางใจนิติสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ระหว่างนายกกับรองนายกครับ เกิดจากความไว้วางใจคอกฎหมายปกครองก็คงทราบกันดีครับ ว่าเป็นนิติสังนิติสัมพันธ์ในลักษณะที่ว่าเกิดจากความไว้วางใจเพราะฉะนั้นศาลท่านบอกว่ากรณีลักษณะนี้นะครับนายกแต่งตั้งรองนายกอันเนื่องมาจากความไว้วางใจ ย่อมต้องประเมินไปในทางที่สอดคล้องกับความเห็นของนายกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะแต่งตั้ง รองนายกมาเป็นผู้ประเมินครับ ก็ยังถือว่าความไม่เป็นกลางตามมาตราสิบหกที่เราดูกันเมื่อสักครู่นี้ยังมีอยู่ครับ ทำให้การพิจารณาไม่เลื่อนขั้นเงินเดือนของปลัดท่านนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะฉะนั้นถ้าปลัดทะเลาะกับนายกให้รองนายกเป็นผู้พิจารณาหรือเป็นผู้สั่งการแทนเช่นนี้ขัดแย้งกับคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะครับที่ออ่าง สองสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับออ่าง สองสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ผมไม่อาจที่จะนำคดีหรือ เนื้อหาคดีมาพูดด้วยนะครับเพราะว่ามี บุคคลที่สามเข้ามานะครับก็นำเสนอเฉพาะประเด็น ทางกฎหมายนะครับโอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Legal iNDy VARiETY ด้วยนะครับฝากกดติดตามฝากกดสมาชิกช่องได้ครับเห็นว่าเป็นกำลังใจนะฮะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับเนติมหาชนทางช่อง YouTube ครับ Legal iNDy VARiETY ขอบคุณครับ